สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตากับชาวราศีสิงห์ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2562 นี้เรามาเริ่มดูกันเลยครับ โอเคครับก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับ ตอนนี้ชาวราศีสิงห์เวลานี้นี่ คุณดูมีความสุขมีความสบายใจอยู่ในตัวเองสูงมากเลยนะครับ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยคุณมีความพร้อมอุดมสมบูรณ์ต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเคยดำเนินการมาหรือว่า สิ่งที่คุณเคยมีความรู้สึกติดค้างอะไรอยู่เนี่ย ตอนนี้มันก็จบลงไปแล้ว มันนำความบริบูรณ์ความจบสมบูรณ์มาถึงชีวิตคุณนะ เนี่ยชีวิตคุณมาถึงจุดสมบูรณ์ในบางสิ่งบางอย่างแล้วด้วย สถานการณ์ตอนนี้ มันเรียกได้ว่ามีการเจริญเติบโตก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว หรือบางทีบางท่านก็อาจจะได้เดินทางไกลก็บางท่านนะครับหรือมีข่าวสารจากทางไกลมาหาตัวคุณ แต่มันน่าจะเป็นการเติบโตไปอย่างรวดเร็วมากกว่าในด้านใดด้านหนึ่งอะ ตอนนี้ความมุ่งหวังของคุณนี่คือ คุณต้องการที่จะสามารถควบคุมปัญหาต่างๆได้ครับ คุณอยากจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง สิ่งใดๆที่เข้ามามีปัญหาคุณเนี่ยคุณต้องการจะเคลียร์มันให้ได้ให้หมดเลย คุณพร้อมตั้งรับที่จะแก้ไขมันอยู่ครับ อดีตที่ผ่านมานี่ ก่อนที่คุณจะมาสมบูรณ์แบบได้ตอนนี้ก่อนที่คุณจะพบกับ ความสมบูรณ์ตอนนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนเก็บตัวอดทน เฝ้ามองสิ่งต่างๆอย่างอดทนตลอดเลยนะ คุณดูสถานการณ์อย่างใจเย็นแล้วก็ วางแผนอย่างรอบคอบ ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เนี่ย ชีวิตคุณน่าจะ ไปได้สวยนะครับ ความพยายามของคุณในการ มองปัญหาต่างๆในชีวิตเนี่ย คุณวางแผนแล้วคุณก็ทำออกมาได้ดี เนี่ยคุณฝ่าฟันออกมาได้ดีแหละ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเนี่ยมีความคิดอยู่ในหัวมากมายเลย คุณอยากจะทำนู่นทำนี่คุณมีโปรเจกต์ต่างๆอยู่ในหัวเยอะ มีความคิดที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างเยอะแยะมาก ตอนนี้มันอาจจะถึงเวลาแล้วนะครับ เพราะว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย คุณเริ่มที่จะลุกขึ้นมามองหนทางจริงๆแล้วเมื่อก่อนอ่ะคุณคิด แต่ตอนนี้คุณเริ่มมองไปข้างหน้าแล้ว มองหนทางที่จะก้าวไปคว้าสิ่งที่คุณเคยคิดเอาไว้อะ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะครับเพราะนี่เป็นการดูโดยรวมทั้งงานเงินความรักเลย ตอนนี้คุณเริ่มมองเตรียมลุกเตรียมจะเดินทางไปสู่ความฝันเหล่านี้ ซึ่งการที่คุณจะไปถึงจุดนั้นเนี่ย คุณมองดูปัญหาความไม่พร้อมของตัวคุณด้วยอ่ะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองเพื่อพร้อมรับกับความหวัง โอกาสต่างๆที่คุณมองเห็นเนี่ย คุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อ พัฒนาไปสู่จุดนั้นอยู่นะครับ แล้วคุณก็มุ่งมั่นที่จะทำมันอย่างเต็มที่เลยอะ อย่างเด็ดขาดแต่ว่าระวังนะครับหากคุณคิดฝันอะไรไว้แล้วก็คุณทำอะไรไปอย่างมุทะลุ ดุดันเกินไปอ่ะ อยากให้คุณวางแผนให้ดีนะครับอย่าง Hermit คนนี้ตอนนี้เหมือนกับอยู่ดีๆคุณเคยอยู่จุดของคุณเงียบๆวางแผนมานานเนี่ยมันได้อยู่แต่พอทุกอย่างมันเริ่มจะเร็วขึ้นเนี่ย คุณเริ่มมองโอกาสแล้วก็ ดำเนินการอย่างรวดเร็วมุทะลุเลยอะ ระวังนะครับมันอาจจะเกิดผลเสียขึ้นมาเนี่ยไพ่มันขึ้นมาเตือนอยู่ ไพ่5เหรียญเนี่ย หากคุณทำการสิ่งใดด้วยความประมาทเนี่ย ผลเสียมีแนวโน้มว่าจะมานะครับ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแหละก็ขอให้คำเตือนนี้คุณก็วางแผนรับมือเอาไว้แล้วปรับไปใช้แล้วก็ ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นได้ โอเคครับสู้ๆครับชาวราศีสิงห์ เราจะมาดูเรื่องการงานให้ชาวราศีสิงห์กัน ก็ไม่รู้ว่าจะตรงกับแต่ละคนมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ไพ่เนี่ยมันสัมพันธ์กับที่ดู10ใบแรกมากเลยอะ เนี่ยคุณมองหาโอกาสหนทางทางการงานเนี่ย คุณมองเส้นทางที่คุณกำลังจะเดินทางไปข้างหน้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ หยุดนิ่งมานานหยุดนิ่งอยู่กับตัวเองเฝ้ามองโอกาสอยู่ แล้วตอนนี้คุณก็เริ่ม มีความพร้อมคุณรู้สึกว่าตอนนี้ คุณสมบูรณ์ไปด้วยความพร้อมอะ ความพร้อมมันแน่นอกคุณแล้วคุณอยากจะลุกมา ดำเนินการเต็มที่แล้ว ทีเนี้ยก็ต้องระวังนะครับเดวิลมาเนี่ย หากทำอะไรโดยที่ประมาทไม่วางแผนให้ดีจริงๆไม่รอบคอบเนี่ย มันอาจจะเกิดผลเสียขึ้นมาได้ครับผลร้ายมันอาจจะรออยู่ ถือเป็นคำเตือนที่ดีครับคุณก็วางแผนให้ดี ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำนะครับแต่วางแผนให้ดีครับอย่าประมาท โอเคครับทีนี้เรามาดูการเงินกันบ้างครับ พอๆกันเลยครับตอนนี้ คุณกำลังรู้สึกว่า คุณเห็นโอกาส คุณมีความหวังทางด้านการเงิน รออยู่ข้างหน้า คุณเห็นแล้ว ตอนนี้คุณกำลังเตรียมตัวจะพุ่งไปทำกับมันอยู่นะครับ แล้วทีนี้ อาจจะเพราะว่า คุณรู้สึกว่าทุกวันนี้การเงินมันอาจจะ รู้สึกไม่พอเพียงกับตัวคุณ หรือไม่ก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่จะรอคุณอยู่ครับ หากคุณทำ สิ่งใดโดยประมาทไม่วางแผนเนี่ยทั้ง3ดาบและ5เหรียญนี้เลยครับ ยิ่งบ่งบอกว่า ระวังให้ดีครับอะไรที่มันดูง่าย มาเร็วเกินไปให้ความหวังกับชีวิตเราเกินไปอย่างง่ายๆเนี่ย มันอาจจะอันตรายนะครับการเงินคุณเนี่ย เสี่ยงมากรู้บทสรุปอันนี้ครับ อันนี้ใบนี้น่าจะเป็นเรียกว่าทางออกหรือคำเตือนแก้ไขครับ อยากให้คุณมองก่อนครับใจเย็นๆค่อยๆมองหนทางที่มันจะปลอดภัยจริงๆ ทางการเงินเนี่ย ครับถือว่าเป็นคำเตือนที่ดีครับ สู้ๆนะครับขอให้คุณเจอทางออกทางการเงินที่ดี โอเคเราจะมาดูความรักให้กับคนโสดชาวราศีสิงห์กันบ้าง ครับตอนนี้ ความรักคนโสดตอนนี้คุณกำลังเนี่ยมองหนทางจะ พาความรักคุณไป สู่ความก้าวหน้าใหม่ๆอ่ะ คุณเห็นหนทางที่จะไปนะ แต่ว่า พอคุณดำเนินการไปแล้วเนี่ย คุณอาจจะพบว่ามันไม่ง่ายอ่ะมันอาจจะเป็นภาระที่ใหญ่เหมือนกัน มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะจากที่มองโอกาสตอนแรกเหมือนจะง่าย แต่สุดท้ายแล้วพบว่ามันไม่ง่ายเลย คิงไม้มาเนี่ยมันเป็นภาระที่ใหญ่อยู่ กับการดำเนินความสัมพันธ์ให้มันพัฒนาต่อไป เนี่ย ไนท์ถือดาบก็มาซ้ำ คุณเห็นโอกาสแล้วคุณก็กระโจนไปอย่างรวดเร็วเกินไปอ่ะ ระวังให้ดีนะครับอาจจะเกิดผลเสีย แล้วนี่ก็ใบนี้ก็ขึ้นมาจบมาเตือนนะครับว่า ให้ทำอะไรที่มันเรื่อยๆช้าๆดีกว่าโอเคลุกมาดำเนินการทางความรักไปนะแต่ว่าอย่าให้มันเร็วเกินไป ไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะเกิดผลเสียในความรักที่กำลังจะเริ่มต้นของคุณได้นะครับ ทีนี้ เรามาเช็คดูว่าถ้าเป็นคนโสดสนิทเลยล่ะ จะมีใครเข้ามาไหมนะครับ ตัวคุณเนี่ย คนโสดนะคุณก็ เฝ้ารอความรักที่จะเข้ามาอย่างใจจดใจจ่อนะ เมื่อไหร่เนาะจะมีใครเข้ามาสักที เนี่ยใจคุณเนี่ยอยากได้ ความรักอย่างเต็มที่ คุณอาจจะมีคนที่คุณชอบอยู่แล้วก็ได้นะคุณรักชอบเขาอยู่แล้วคุณก็รอคอยเขาอยู่นะตอนเนี้ย แล้วทีเนี้ย ก็เรียกได้ว่าคุณน่าจะเห็นโอกาสช่องทางที่คุณจะ เดินหน้าทางความสัมพันธ์เหมือนกันนะ เนี่ยรู้สึกว่าตัวคุณ ไม่คุณก็เขาเนี่ยแหละ คงจะเริ่มเปิดช่องทางบางอย่างให้ ความสัมพันธ์เนี่ยมันเดินหน้าขึ้นมาได้จะมีใครบางคนเข้ามาหรือไม่ก็ คุณเห็นช่องทางที่จะเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่ง อย่างน้อยเนี่ยอยากให้คุณเข้าหาอย่าง The Empress เนี่ยก็ใช้ความสุภาพนุ่มนวลอย่าง ให้ความรักมันดูมั่นคงหน่อยนะครับ หรือไม่ก็เนี่ยอาจจะมีคนที่ดูสูงศักดิ์สูงส่งเป็นคนอบอุ่น เนี่ยน่าจะเข้ามาหาคุณได้ นะหรือไม่เช่นนั้นก็เนี่ยแหละคือวิธีการจะเข้าหาอีกฝ่าย ทำอย่างนุ่มนวลสุภาพอ่อนโยนนะครับ แล้วความสัมพันธ์คุณน่าจะไปได้สวยครับกับคนโสดสนิท เอาใจช่วยครับ เอาละทีนี้เราจะมาดูให้กับคนมีคู่กันบ้าง ครับสำหรับคนมีคู่เนี่ย ตอนนี้ ดูแล้วคุณก็ ที่ผ่านมาครอบครัวคุณเนี่ย ก็มีดูมีความสุข ดูมีความมั่นคงทางความรักกันดีนะครับ ความรักของคุณนี่ก็เป็นที่ รู้กันอยู่ในวงสังคมมันมีอะไรที่ มีความ ทางหน้าตาทางสังคมอยู่บ้างอะ เป็นความรักที่มั่นคงอบอุ่นดี หากมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ผมว่าคุณก็เลือกที่จบมันได้นะ จบมันแล้วก็เดินก้าวไปข้างหน้ากันมากกว่า ไพ่เดทมันขึ้นมาก็จริงแต่อยู่จาก รวมๆแล้วเนี่ยผมมองว่า คุณอาจจะเพิ่ง จบปัญหา สิ่งไม่ดีต่างๆเนี่ยคุณ ฆ่ามันทิ้งไปแล้วคุณลืมคุณฝังมันไปหมดแล้วตอนนี้คุณกำลังมุ่งหน้าสู่ความมั่นคงทางชีวิตคู่ของคุณกันมากกว่า แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์พวกคุณอ่ะ มันก็ยังมีความเปราะบางเล็กๆอยู่อ่ะคือปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงกับเคลียร์ไปทั้งหมด แต่ก็ มันยังมีความเปราะบางเล็กๆที่อาจจะปะทุขึ้นมาได้ครับก็ต้องขอให้คุณแบบยึดมั่นในสถาบันครอบครัวเอาไว้อะ คือปัญหาเนี่ยทุกครอบครัวเนี่ยทุกคู่มันมีกันอยู่แล้วครับ หากเราไปทำอะไรรุนแรงให้มัน ปะทุบานปลายกลับมา ปะทุขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยมันก็เป็นผลเสียอยู่แล้วอยากให้คุณลืมมันไปเลยครับ ทิ้งสิ่งไม่ดีเก่าๆไปเบื้องหลังเพื่อความสมบูรณ์ในความรักจะดีกว่า ขึ้นอยู่กับตัวคุณเลยครับเนี่ย ความ ไม่ดีและทั้งหลายแหล่เนี่ย มันจะมาจากการที่เราขาดสติทำอะไรอย่างใช้อารมณ์เนี่ยแหละ อย่าทำตัวเป็น Empress ไว้นะครับหรือ Hermit ทำตัวเป็นแบบนี้ไว้เพื่อความมั่นคงในครอบครัวของพวกคุณ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ